พูดถึงพวกเรานี่ <coughs> ไม่ทราบว่า โชคดี กว่าในสมัยก่อนหรือเปล่าไม่ทราบ <coughs> สมัยพวกเรานี่ ค้นคว้าธรรมะได้ง่าย กว่าที่ <coughs> พวกเราจะได้ยินได้ฟังธรรมใน สมัยพุทธกาลไม่ได้ง่ายนะ นึกถึงพระพุทธเจ้าท่าน กว่าจะบำเพ็ญ กว่าจะค้นคว้า <coughs> จากเป็น กษัตริย์ ต้องไปเป็นขอทาน ไม่ได้ไปแบบผู้มีสง่าราศีในสายตาชาวโลก ไปเป็นเหมือนขอทาน <coughs> อยู่ตามป่าตามดง เรียกว่าอยู่ด้วยความยากลำบาก แม้ตรัสรู้ธรรมแล้ว <coughs> เวลาเผยแผ่ธรรมะประกาศธรรม ก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะ ไปในเมืองไหนๆ ไม่ใช่ว่าจะได้รับการต้อนรับสมด ไป หลายแห่ง จาก ที่ผู้คน ยอมรับมากเข้ามากเข้าก็กลายเป็นอุปสรรค ถึงขั้น ว่าเอตั้งแต่มีพระพุทธเจ้ามา พวกเราเคยหาอยู่หากินสบาย พูดอะไรไปคนก็เชื่อ ทุกวันนี้พูดอะไรไปคนไม่ค่อยเชื่อ อันนี้หมายถึงบรรดาเจ้าลัทธิ เจ้าความเชื่อ ทั้งหลายทั้งปวง พูดอะไรมาก็พระพุทธเจ้าพูดไปแบบหนึ่ง คนก็เชื่อถือพระพุทธเจ้ามากขึ้นมากขึ้น เห็นท่านเป็นอุปสรรค หาวิธีกำจัดนะมี หาวิธีใส่ร้าย <coughs> ทำลายชื่อเสียง หวังให้พระพุทธเจ้าเป็นที่ อะไรเป็นที่ ชิงชัง ถึงขั้น ลอบฆ่าถึงขั้น ใส่ความมี มีมาหมดเลยพระพุทธเจ้า พระองค์โดน มากกว่าพวกเราเรา พวกเราเรามองว่าชีวิตพวกเรานี่ มีอุปสรรคมีปัญหา ถ้ามาเทียบกับพระพุทธเจ้านะเราก็สู้ท่านไม่ได้ กว่าจะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งนี่ไม่ง่าย <coughs> แม้มีประกาศธรรมะ จนกระทั่งกระจายไปทั่วแล้ว ก็ยัง ยังไม่ง่าย การที่จะรวบรวมธรรมะ สอนอะไรไว้สั่งอะไรไว้ <coughs> ก็ถูกลบล้างถูก ทำให้แปรเปลี่ยน เรียกว่าถูกทำให้ ปลอมแปลงว่างั้นเถอะเนี่ยปลอมแปลง ให้เข้ากับความเห็นของตัว เพราะฉะนั้นพอมาถึงสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย <coughs> ท่านก็เป็นกษัตริย์ที่มีอาณาเขตกว้างขวาง แต่ดั้งแต่เดิมก็ไม่ได้เคารพในพุทธศาสนาอะไร แต่พอตอนหลังท่าน <coughs> มาเคารพ ก็มาเห็นว่าอ้าวสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน กับ สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยยังไม่เข้ากันเห็นไหม เพราะฉะนั้นแม้ประกาศไปได้กว้างขวางแล้วในสมัยพระพุทธเจ้าก็ค่อยๆเสื่อมลง ในยุคแค่ร้อยปีสองร้อยปี ไม่ใช่ว่าจะเป็น ที่ยอมรับ ในการปฏิบัติ เรียกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าคำสั่งของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าจะเป็นที่ยอมรับ เรียกว่าค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลง ก็ต้องมารื้อฟื้นกันใหม่ เพราะนั้นกว่าจะมาถึงยุคสมัยพวกเรา ผ่านมา สองพัน ห้าร้อย กว่าปีนี่ ก็ไม่ง่ายเลย มานึกถึงสมัยหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา ท่าน <coughs> มีความ ศรัทธา ในการออกบวชในการออกปฏิบัติ แต่จะหาคัมภีร์ใบลานหาพระไตรปิฎกให้อ่าน ก็ไม่ได้มีดาดดื่น สมัยนั้นโรงพิมพ์ไม่ได้มีอยู่ทุกบ้าน ไม่ได้มีปรินเตอร์อยู่ตามบ้าน ไม่ได้ไปหาไฟล์ออกมาแล้วก็มาปริ้นได้ เพราะฉะนั้นกว่าจะได้ยินได้ฟังธรรมะนี่ไม่ง่ายเลย ผู้ที่จะได้ร่ำเรียนก็แทบจะ ไม่มีอยู่เป็นบางจุด ร่ำเรียนร่ำเรียนอย่างเดียว ก็ไม่สนใจปฏิบัติอีก เอาวิชาเรียนกลายเป็นอุปสรรคต่อผู้ปฏิบัติก็มี เพราะฉะนั้นสมัยหลวงปู่มั่นเองก็มีอุปสรรคมาก ไปอยู่ในป่าในดงก็ดูถูกดูแคลน จากผู้ที่รู้พระไตรปิฎกซะเอง เนี่ยถึงขนาดเคยขับไล่สายส่ง หลวงปู่มั่นให้ออกจากป่าจากดง จากผู้ที่ มีความรู้ดีทางพระไตรปิฎกก็มี เนี่ยถึงขั้นต้องมากราบขอขมาในภายหลังก็มีนะ นะเป็นถึงระดับพระ อะไร พระราชาคณะนะหลวงพ่อนะ ถึงขั้นเป็นสมเด็จนั่นก็มี ตอนที่ท่านมีความรู้เป็นเจ้าปกครองแต่ เป็นพระไตรปิฎกภายนอกพระไตรปิฎกตามตำรา ไม่ได้เป็นพระไตรปิฎกจากภาคปฏิบัติเพราะฉะนั้นจึงไม่เข้าใจ จึงสร้างขวากสร้างหนามเป็นอุปสรรค ต่อหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสามากเพราะฉะนั้นท่านไปที่ไหนที่ไหนนี่ไม่ได้ไปแบบสง่างาม ไม่ได้ไปแล้วผู้คนยอมรับนับถือไม่ ไปแบบถูกดูถูกดูแคลน เข้าไปในป่าในดงไปหาชาวเขา ชาวเขาก็ยังมองว่าเอ๊ะหลวงปู่มั่นนี่ไม่ใช่เป็น เสือเย็นนะเสือเย็นเสือสมิงนะ ก็คือ เป็นเสือ แล้วก็ แปลงเป็นคนก็ได้เออนี่ตามความเชื่อของชาวป่าชาวเขา พอเขาเห็นมามองไปมองไปเนี่ยเห็นเป็นเสือเอาไปมาเป็นคนแปลงกลับเป็นเสือเพื่อที่จะมาหลอกกินคนตรงนั้นเถอะ เนี่ยก็ยังเห็นหลวงปู่มั่นเป็นแบบนั้นหลวงปู่มั่นไปอยู่ในป่าในดงจึงได้เผชิญกับอุปสรรคมากมาย กว่าที่ท่านจะได้นำธรรมะของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติ พอท่านได้ยินได้ฟังคำสั่งคำสอนอะไรท่านก็เอามาปฏิบัติจริงๆจังๆ จนกระทั่งทำภาคปฏิบัติ กับทำภาคปริยัตินี่เรียกว่านะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่เป็นสัทธรรมปฏิรูปสัทธรรมปฏิรูปก็คือเป็นยังเป็นของปลอมอยู่ นี่หลวงปู่มั่นพอได้ทำเป็นของจริงนี่ท่านก็เคยมาพูดว่า สัทธรรมปฏิรูปก็คือ คำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละคำสอนที่ถูกต้องแม่นยำนี่แหละแต่เข้าไปประดิษฐานอยู่ในสันดาน ของผู้มีกิเลสผู้เป็นปุถุชน ก็จะกลายเป็นของปลอม ทั้งทั้งที่พูดออกมาเนี่ยเป็นคำของพระพุทธเจ้าหมด แต่เข้าไปอยู่ในหัวจิตหัวใจของคนมีกิเลส ก็ยังจะกลายเป็นของปลอมเพราะว่าการตีความก็จะตีความไปตามความเห็นของตัวตามความโลภความโกรธความหลงความไม่เข้าใจธรรมะอย่างถ่องแท้ เพราะฉะนั้นเข้าไปประดิษฐานอยู่ในใจของผู้มีกิเลสก็จะเอนไปตามกิเลสว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ง่ายอีกเนี่ยพอมีธรรมะคำสอนประกาศดาดดื่น ก็ไม่ได้ว่าจะเข้าใจธรรมะคำสอนอย่างตรงไปตรงมา อย่างเป็นผู้ที่เป็นธรรมะบริสุทธิ์ เนี่ยแต่ถ้าธรรมะสัจธรรมเนี่ยสัจธรรมเนี่ยเข้าไปประดิษฐานอยู่ใน สันดานของพระอรหันต์ เนี่ยอันนั้นแหละจึงจะกลายเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ คำตีความทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาเรียกว่าแม่นยำตรงไปตรงมาเป็นไปเพื่อความขัดเกลาขัดเกลาความโลภให้ลดน้อยถอยลงความโกรธให้ลดลงราคะตัณหาความหลงให้ลดลงลดลง เนี่ยเพราะฉะนั้นในการตีความแม้แต่ตีความสัจธรรมสัจธรรมหรือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยังต้องอาศัยการตีความที่มาจากพระอรหันต์เพราะกว่าที่ท่านจะได้มาสะสมธรรมะมาในแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยไม่ง่ายเลย ดังนั้นหลวงตาเรามักจะพูดว่า พระไตรปิฎกนี่ก็คือ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เวลาเกิดปัญหามาไม่รู้จะหยิบพระธรรมขันธ์ไหนเอามาแก้ปัญหาคว้ามาท่านเปรียบเหมือนกับตู้ยา เข้าไปดูคลังยานะโรงพยาบาล พอเราเดินเข้าไปเรางงเลยไม่รู้จะไปเอาคลังยาตรงไหนเราเป็นโรคนี้เอาอันไหนเนี่ยอันไหนจะแก้อันนี้ อันนี้เป็นโรคเกี่ยวกับตับไตไส้พุงปรากฏว่าไปเอายาเกี่ยวกับปอดมานะไปเอายาเกี่ยวกับลำไส้มาเอางั้นเถอะ เพราะฉะนั้นแม้ คลังยาท่านก็เปรียบเหมือนพระไตรปิฎก เนี่ยพระไตรปิฎกเวลาเกิดปัญหามาไม่รู้จะไขว่คว้าตรงไหน เนี่ยแต่ถ้าเป็นพระกรรมฐานภาคปฏิบัติเนี่ยท่านจะจี้เพ่งตรงเลย ตรงเป้าหมายเลยว่าก็เถอะเนี่ยปัญหาอยู่ตรงไหนแก้ลงไปตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเพราะฉะนั้นธรรมะภาคปฏิบัติจึงธรรมะเป็นธรรมะที่เข้าถึงใจตรงต่อปัญหา แล้วก็แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วฉับไว นี่ท่านจึงสอนให้พระเราบวชมาแล้วให้ลุกขมูลเสนาสนังบวชแล้วให้อยู่ป่าอยู่เขา เนี่ยไม่ค่อยที่จะมาบอกบวชแล้วให้ไปอ่านตำรับตำรับตำราให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ให้ครบถ้วนหมดทุกกระบวนความท่านไม่ขนาดนั้นท่านให้เป็นถือภาคปฏิบัติเป็นสำคัญ ให้ดูเป้าหมายเป้าหมายคืออะไรท่านสอนไปหมดตั้งแต่บวชเลย ศีลสมาธิปัญญา ศีล เมื่อทำให้มากก็จะหนุนนำทำให้จิตใจมีความสงบได้ เพราะว่าจิตใจของเราไม่ระแคะระคายไม่มีความกังวลต่อความผิดความพลาดทาง ทางวาจาทางกายทางใจที่ออกมา เพราะฉะนั้นการทำความสงบก็จะง่ายนี่จะเป็นกำลังหนุนสมาธิ สมาธิเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นกำลังหนุน ให้เกิดปัญญาได้พินิจพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกพิจารณาสิ่งที่เป็นรูปธรรมพิจารณาสิ่งที่เป็นนามธรรมที่เกิดขึ้นในใจของเราตลอดวันตลอดคืนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยถ้ามีสมาธิตั้งมั่นดีแล้ว ก็จะเห็นนี่มีปัญญาได้ชัดเจนกว่าแจ่มแจ้งกว่าแต่ถ้ายังไม่มีสมาธิจิตใจก็ยังฟุ้งซ่าน มีอะไรมายั่วเย้า ก็หลงไปในทางรูปเนี่ยแทนที่จะสนใจทำสมาธิภาวนาเดินจงกรมก็ไปติดอยู่ในรูปเสียไปติดอยู่ในเสียงไพเราะเพราะพริ้งเสียไปติดอยู่ในสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำให้ไม่เห็นคุณค่าของการฝึกหัดด้านจิตใจเนี่ยเพราะฉะนั้นเห็นไหมอำนาจของสมาธิจึงสำคัญนะที่จะช่วยลดความฟุ้งซ่านรำคาญลงมานี่แหละเนี่ยเพราะฉะนั้นการตีความ เนี่ยพระไตรปิฎกท่านจึงเอาแต่ที่เป็นแก่นหลวงตาไม่ได้เอามาเทศทั้งหมดทั้งสิ้น ท่านเอาแก่นคัดกรองมาให้ เนี่ยเพราะฉะนั้นท่านจึงธรรมะของท่านจึงดูเหมือนกับเอ๊ะธรรมะหลวงตาไม่เห็นลึกซึ้งเลยไม่เห็นมีภาษาอะไรที่จะแหลมคมเลยว่างั้นทั้งที่ท่านเป็นมหาปรริญญาเนี่ยท่านจบมหาท่านสอบบาลีได้เต็มร้อย แต่พอเข้าไปอยู่กับหลวงปู่มั่นปุ๊บหลวงปู่มั่นบอกว่าไงรู้ไหม บอกให้ยก พระไตรปิฎกยกความรู้วิชาที่ท่านร่ำเรียนมาให้บูชาไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเอามา เพราะระหว่างที่ท่านกำลังบำเพ็ญภาวนาจิตใจของท่านจะประวัติจะไปคอยคิดคำนึงเอามาเทียบเคียงเนี่ยพอทำไปทำไปก็จิตใจก็เอ๊ะใช่ไหมอันนี้เป็นสมาธิขั้นไหนอันนี้เป็นปัญญาขั้นไหนก็เลยคอยเทียบเคียงอยู่ตลอดจิตใจก็เลยไม่ลงสู่ความสงบเพราะฉะนั้นให้ยกบูชาไว้ก่อน เวลานี้นี่ทำจิตทำใจให้เป็นหนึ่งเดียวให้ได้ นี่จะใช้ดูลมหายใจหรือจะพุทโธนี่พุทโธพุทโธตลอดเพื่อหลอมรวมจิตของเราให้เป็นหนึ่งเดียวนะไม่ให้ฟุ้งซ่านไปในทางนั้นทางนี้ไม่ให้ติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลาย ไม่เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นประมาณแต่เอาความเป็นหนึ่งเดียวในใจเราสติจับอยู่ในคำบริกรรมพุทโธให้เป็นหนึ่งเดียวอย่างนั้นเถอะไม่งั้นนั่งนั่งไปก็พุทโธพุทโธก็เอ๊ะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเอ๊ะอย่างงู้นไหมเอ๊ะทำมานู่นก่อนสิเอ๊ะนี่มีแต่เอ๊ะตลอดนะไม่มีจิตใจของเราไม่เที่ยงตรงว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้น พอ รู้พระไตรปิฎกขนาดนั้นค้นคว้ามาอย่างเต็มเหนียวเลยหวังจะให้มีความรู้ติดตัวอย่างเต็มที่พอไปอยู่กับหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นบอกให้ยกบูชาไว้ก่อนเห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่ง่ายนี่คือในยุคสมัยที่ยังลงพิมพ์ยังไม่ดาดดื่น เนี่ยยุคที่ยังไม่มีดิจิตอลยังไม่สามารถจะย่นย่อไฟล์ทั้งหลายทั้งปวงให้ลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์ระบบไฟล์ระบบดิจิตอลได้ที่จะ search หาขึ้นมาค้นคว้ามาง่ายขึ้นมาเหมือนสมัยพวกเราพอมาถึงสมัยพวกเราแล้วค้นคว้าได้ง่ายนี่ก็เกิดความสับสนปนเปงงว่างั้นเถอะแต่หลวงตาท่านก็เคยเปรียบเทียบไว้ นี่พอมีความรู้มากมาย นี่เราก็ยัง ไม่เห็นชัดอยู่ ท่านเปรียบเหมือนกับอะไรรู้ไหมท่านเปรียบเหมือนกับตาบอดคลำช้าง นี่พอมีความรู้เยอะแล้ว ตาบอดคลำช้างคืออะไร พวกเราตาบอดนะหลับตา <coughs> แล้วเอาช้างมาให้จับ เนี่ยหลับตาพวกเราไม่เคยเห็นช้างมาก่อนเพราะตาบอดมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเปรียบเหมือนคนไม่เคยเห็นพระไตรปิฎกเลยในหัวจิตหัวใจไม่รู้จักพระไตรปิฎกแต่ได้ศึกษาพอศึกษามาก็เลยมาทุ่มเถียงกันถกเถียงกัน อันนั้น อันนั้นเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นอย่างนี้ต่างหากไม่เป็นอย่างนั้นหรอกว่างั้นเถอะเถียงกันท่านเปรียบเหมือนกับตาบอดคำช้างทำยังไง จับตรงงวง นี่จับงวงอย่างเดียวแล้วก็บอกว่า อันเนี้ยช้างมีลักษณะแบบไหนเป็นกลมๆนี่ อะไร นี่พอจับเจองาเป็นแข็งๆแหลมๆ พอจับเจอหางเหมือนไม้กวาดตรงนั้นตรงปลายๆเป็นขนๆตรงนั้นพอจับเจอขา ก็ว่าเหมือนเสานี่เหมือนเสาศาลาตรงนั้นแต่นี่คือตาบอดแล้วก็เราบอกว่าช้างทั้งช้างเนี่ยเหมือนเสาช้างทั้งตัวเนี่ยเหมือนไม้กวาดตรงนั้นแต่นี่แหละเรียกว่าพอเราจับตรงไหนที่ว่าเป็นธรรมบ้างจับว่าเป็นวินัยบ้างแล้วเราก็มาตีความว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพูดแบบนั้นสอนพระไตรปิฎกแบบนี้ในสุดก็เลยมาทะเลาะกันเนี่ย เพราะนั้นคนจับ คนจับตรงงวงคนจับตรงงาคนจับตรงขาคนจับตรงหางก็เลยทะเลาะกันตีกันเพราะงั้นเถอะเนี่ยก็เลยทะเลาะกันทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาปรากฏว่า เนี่ยเถียงกันไม่ใช่ช้างเป็นแบบนี้ไม่ได้แบบนั้นช้างของเธอไม่ได้เหมือนกับช้างของฉันว่างั้นเถอะในที่สุดปรากฏว่าต้นไปอยู่ใต้ต้นมะกอกลูกมะกอกหล่นใส่หัวเอออะไรเถียงกันขนาดนี้ว่าช้างหน้าตาแบบนั้นช้างหน้าตาแบบนี้ ถึงขั้นต้องเคกหัวกันเลยว่างั้นเถอะเนี่ยไม่ได้เคกนะจริงๆอ่ะลูกมะกอกหล่นใส่เนี่ยก็เถียงกันอ๋อเคกหัวกูขนาดนี้งั้นเอาบ้างเลยชกกันใหญ่เลยว่างั้นเลยตีกันว่างั้นเถอะนี่หลวงตาท่านพูดแล้ว ว่าพระไตรปิฎกเนี่ยใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลเหมือนกับช้างเหมือนกับภูเขาเหมือนกับมหาสมุทรถ้าเราไม่เข้าใจพระไตรปิฎกอย่างชัดเจนเราก็จะมาตีความตีความว่าพระไตรปิฎกเป็นเหมือนแบบส่วนนี้เป็นส่วนนั้น มีเท่านั้นมีเท่านี้มากบ้างน้อยบ้างเลยเถียงกันใหญ่เลยว่างั้นเถอะในขณะที่พระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านทรงพระไตรปิฎกเนี่ยไม่เป็นสัทธรรมปฏิรูปแต่เป็นสัทธรรมของจริงของแท้ของบริสุทธิ์ท่านเห็นพระไตรปิฎกทั้งหมดอยู่ในใจท่านพูดสมาธิก็เข้าใจทันที แม้ไม่รู้ภาษาแม้ไม่รู้ภาษาว่านี่คือคณิกะนี่คืออุปจาระนี่คืออัปปนา นี่ปัญญาภาวนามยปัญญาละสังโยชน์สิบนี่ละสังโยชน์ได้เท่านั้นได้เท่านี้ได้เท่านู้นจนกระทั่งเป็นพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีพระอรหันต์เนี่ยอาจจะไม่รู้ชื่อรู้นามรู้ศัพท์รู้แสงแต่ความโกรธหาย เนี่ยไม่สามารถที่จะคำยั่วยุการใส่ร้ายป้ายสีไม่สามารถที่จะมาแทงใจได้เนี่ยเป็นเพียงแค่คำ เสียงสักแต่ว่าเสียงเสียงจะเสียงจะไพเราะเพราะพริ้งเสียงจะกลด่าเสียงจะว่าก็ไม่ได้ถือว่าเสียงนี้เข้ามาเอามาเบียดบังอยู่ในใจเราใจเราไม่ได้ลดลุนไปเพราะเสียงของใครเนี่ยเสียงของใครก็ไม่มีผลต่อใจเราเสียงดีเสียงสรรเสริญเสียงกลด่าไม่ได้มีผลต่อใจเราเนี่ยท่าทางเป็นยักษ์เป็นผีไม่ได้มีผลต่อใจเราเนี่ยสิ่งต่างๆภายนอกไม่มีผลต่อใจเราเห็นไหมนี่คือผู้ทรงพระไตรปิฎกเนี่ยสามารถที่จะแยกแยะ สิ่งภายนอก ออกมาจากสิ่งภายในคือหัวจิตหัวใจของท่าน เนี่ยที่ท่านปฏิบัติธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อฝึกแยกแยะถ้าเราไม่แยกแยะเนี่ยเราก็โกรธได้จากสิ่งภายนอกเกลียดได้จากสิ่งภายนอกหลงได้จากสิ่งภายนอกหลงได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นภายในนี่ภายในใจของเราเนี่ยภายในใจของเราเนี่ยมันจำภายนอกมาเนี่ยจำมาก็เรียกว่าสัญญา เนี่ยเอามาปรุงต่อจากความจำก็เรียกว่าสังขารเห็นไหมเนี่ยเรียกว่าสิ่งเหล่านี้มันกระตุ้นทำให้ใจของเราเนี่ยมีความหวั่นไหวได้ไปในทางเอียงซ้ายได้เอียงขวาได้ไม่เที่ยงตรงว่างั้นเถอะเนี่ยท่านสามารถแยกแยะได้ทั้งภายนอกทั้งภายในนี่คือการปฏิบัติเพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นจึงไม่เถียงเลย พอมีข้อนั้นมาท่านก็วินิจฉัยใคร่ครวญได้ทันทีว่าเป็นไปเพื่อความขัดเกลาไหมเป็นไปเพื่อความลดราคะตัณหาไหมเป็นไปเพื่อความสวยสดงดงามไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่สายหลวงปู่มั่นเนี่ยกว่าที่ท่านจะปฏิบัติธรรมมาได้เนี่ยท่านใช้เวลาต้องเกือบห้าสิบหกสิบปีนะหลวงปู่มั่นกว่าจะถึงเป็นพระอรหันต์กว่าจะสอนให้เกิดหลวงปู่ดูล หลวงปู่พรหมหลวงปู่ขาว หลวงปู่สิมหลวงปู่ชอบหลวงปู่ฟั่น จนกระทั่งหลวงปู่ชาหลวงตามหาบัวอย่างนี้ นี่กว่าที่หลวงปู่มั่นจะได้ธรรมะขึ้นมานี่ท่านเอาจนแก่เฒ่านะไม่ได้ธรรมดาเพราะท่านต้องเอามาคอยพินิจพิจารณาพระไตรปิฎกภายนอกเอามาเทียบเคียงกับภายใน พอศึกษาภายภายนอกแล้วก็วางไว้แล้วก็มาปฏิบัติจนกระทั่งเขาดูถูกหลวงปู่มั่นนะ ท่านไปอยู่ในป่าในดงองค์เดียวท่านไม่ได้เอาตำราไปด้วยใครจะไปสอนท่านนะหลวงปู่มั่นบอกไงรู้ไหม โอ้ยความแก่ความเฒ่าความชราสอนอยู่ตลอดวันตลอดคืนเนี่ยเดี๋ยวหิวเดี๋ยวอิ่มเนี่ยแม้ทุกข์มีอยู่ตลอดเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวก็ต้องไปลุกไม่สามารถจะนั่งได้ทั้งวันเพราะว่าความทุกข์ย่างกลายตลอดไม่สามารถจะเดินได้ทั้งวันเพราะความทุกข์ตลอดต้องผลัดเปลี่ยนอิริยาบถตลอดเนี่ยเดี๋ยวหิวหิวแล้วก็ไปกินไปกินแล้วก็ไปขับถ่ายว่างั้นมีแต่ทุกข์อยู่ตลอดวันตลอดคืน แล้วท่านไปเที่ยวไหนเนี่ยท่านไม่ได้ไปเที่ยวไกลเนี่ยเที่ยวดูผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกท่านพิจารณากสิณเหรอพิจารณากสิณสีแดงก็คือโลหิตเลือดนี่กสิณสีเหลืองก็คือน้ำเหลืองกสิณสีเขียวคือน้ำดีว่างั้นเถอะนี่ท่านพินิจพิจารณาว่าเพราะนั้นตรงกับพระไตรปิฎกหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่หลวงปู่มั่นพูดมา เนี่ยเรียกว่าพิจารณาทุกอย่างเนี่ยมีธรรมะคำสอนอยู่ตลอดเนี่ยเพราะนั้นท่านเลยบอกว่าท่านฟังเทศทั้งวันทั้งคืนเทศจากการดูผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกว่าเป็นไปเพื่อความเสื่อมสลายทั้งนั้นไม่ควรที่เราจะยึดถือให้เป็นของเราเลยเนี่ยก็ตรงกับพระไตรปิฎกหมดพระไตรปิฎกทั้งเล่มสอนเรื่องเหล่านี้ทั้งนั้น เนี่ยพอเพิ่มเมื่อพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระเอ็นกระดูกว่าเป็นของปฏิกูลเป็นของที่ไม่ควรยึดถือในที่สุดจะเกิดราคะตัณหาจะโกรธเกลียดให้ใครเพราะมองใครก็เหมือนกันหมดนะเป็นไปด้วยปฏิกูลเหมือนหมดจะไปโกรธอะไรให้เขาเขากับเราก็ไม่ได้ต่างกันรวมแต่เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟจะไปโกรธจะไปเกลียดจะไปหลงไปเสียเวลาอะไรว่างั้นเถอะนั่นแหละเพราะฉะนั้นท่านจึงวางได้ใจของท่านจึงวางได้จาก กายเขากายเราเนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นจึงดูถูกดูแคลนไม่ได้เพราะท่านเอาภาคปฏิบัติเป็นสำคัญแล้วเมื่อภาคปฏิบัติเป็นสำคัญแล้วมาเทียบเคียงกับพระไตรปิฎกเพราะนั้นจึงสอนออกมาตรงเพะเลยว่างั้นเถอะเนี่ยหลวงตาท่านเป็นมหาปรริญญาท่านไปฟังเทศหลวงปู่มั่น ทีแรกเป็นมหายังฟังไม่เข้าใจเพราะท่านเป็นพระไตรปิฎกแบบจำมา ไม่ใช่พระพระไตรปิฎกแบบของจริงเพราะฉะนั้นจึงได้ งงเอ๊ะหลวงปู่มั่นพูดอะไรเนี่ยกว่าพอท่านปฏิบัติเกิดผลขึ้นมาเป็นลำดับจึงฟังเทศอย่างซึ้งไปซึ้งไปซึ้งไปจนกระทั่งยอมรับนับถือเห็นไหมเนี่ยมาถึงสมัยพวกเราเป็นสมัยที่เข้าถึงธรรมะได้ง่ายแต่พวกเราก็เข้าถึงแบบตาบอดคลำช้าง เพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าถึงอย่างจริงต้องตั้งอกตั้งใจปฏิบัติแล้วจะยอมรับผู้ปฏิบัตินะไม่ใช่ยอมรับไม่ใช่ยอมรับนับถือแต่เฉพาะในตำราในตำราอย่างเดียวยังยังเหมือนกับคลังยาไม่รู้จะไปหยิบจับตรงไหนไม่รู้จะไปตรงไหนที่จะแก้ภาวะที่เกิดขึ้นในใจของเราเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้เกิดขึ้นมาเราจะแก้แบบไหนอย่างไรไม่ทันว่างั้นแต่นะเหมือนกับนักมวยนะขึ้นชกเนี่ยหมัดมาแล้วหมัดซ้ายมาหมัดฮุกมาหมัดอัปเปอร์คัตมาว่างั้นจุกเรียบร้อยแล้วโดนชกคางเรียบร้อยแล้วไม่ทันว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นจะทันได้ต้องปัดป้องทันออกหมัดปุ๊บนี่เอาแขนบังไว้ทันทีออกหมัดปุ๊บเอาหลบทันทีว่างั้นเถอะเนี่ยนอกจากหลบแล้วยังสวนได้แต่ก่อนเนี่ยได้แค่หลบเนี่ยตอนนี้สวนได้ว่างั้นเถอะนะเรียกว่าถ้าเป็นหมาก็ไม่ใช่ว่าหงายหมาหงายแมวหงายแมวคืออะไรรู้ไหมเวลามันลื่นแล้วมันยังตะปบได้นั่นน่ะนั่นแหละผู้มีธรรมะผู้มีปัญญาเนี่ยต้องมีสติเนี่ยหงายแล้วเนี่ยโดนโดนหมัดนะแต่หงายแล้วตะปบกลับได้อย่างนั้นเถอะนี่แหละนี่คือผู้ปฏิบัติธรรมภาคปฏิบัติเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เท้าความมาตั้งแต่ต้นว่าการ ธรรมะเนี่ยเป็นของจริงแต่เข้าไปประดิษฐานอยู่ในปุถุชน ก็จะถูกตีความไปเพราะฉะนั้นเราจึงควรฟังธรรมจากผู้ที่ท่านผ่านการพินิจพิจารณาการปฏิบัติอย่างช่ำชองนี่สายหลวงปู่มั่นเราเนี่ยเป็นสายที่ท่านผ่านเพราะท่านใช้ชีวิตกับการปฏิบัติอย่างจริงจังมาตลอดทุกรูปทุกองค์ไปนะเรียกว่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์ขึ้นมาให้พวกเราได้วางแบบและผู้ที่นำธรรมออกมานะเขียนเป็นมาตรฐานให้พวกเราพอจับได้เวลามีอะไรที่เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะอันไหนเข้าเข้าร่องเข้ารอยธรรมะของพระพุทธเจ้ามากที่สุดเนี่ยนี่ไปอ่านหนังสือหลวงตานะประวัติหลวงปู่มั่นปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นท่านทำเป็นไม้บรรทัดไว้ให้เวลาที่พวกเราสับสนปนเปเพราะพระไตรปิฎกใหญ่เหลือเกินกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ไม่รู้จะหยิบจับตรงไหนว่างั้นเถอะเอานี่แหละปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเอามาเทียบเคียงเพราะท่านวางแบบฉบับไว้หมดเนี่ยท่านคลุกคลีกันไหมท่านพูดไหมท่านเทศไหมท่านเป็นนักเทศไหมเนี่ยส่วนใหญ่ท่านจะหลบลี้ ไม่ค่อยมีใครรู้จักไม่ค่อยมีใครเข้าถึงง่ายเพราะท่านหาความสงบสงัดเนี่ยสมกับที่พระพุทธเจ้าท่านพูดว่าอะไรวางโอวาทปาติโมกข์ไว้ที่นั่งที่นอนอันสงัดเนี่ยเพราะฉะนั้นพระพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเนี่ยมักอยู่ในที่ลี้ลับนะไม่ค่อยเข้าถึงง่ายตั้งแต่หลวงปู่เราเนี่ยท่านเป็นศึกษานิเทศนะปี สองพันห้าร้อยแปด ท่านมาเนี่ยท่านอยู่ใกล้ๆวัดหลวงปู่พรหมมาถึงบ้านตาดท่านยังไม่รู้จักว่างั้นแต่เพราะว่าท่านอยู่ในลักษณะของผู้สงบสงัดก็คือไม่ค่อยคลุกคลีไม่ค่อยประกาศ มีธรรมะแน่นเลยพระไตรปิฎกทรงไว้แน่นเลยแต่ไม่ค่อยมีความร้อนรนที่จะประกาศธรรมมักเก็บเนื้อเก็บตัวว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นนี่พวกเราก็เลยทั้งเข้าถึงง่ายทั้งเข้าถึงยากว่างั้นในสมัยปัจจุบันนะก็ขอฝากเป็นข้อคิดพวกเราจะได้มีหลักเกณฑ์ในการที่จะเฟ้นข้อธรรมะเวลามีอะไรสับสนปนเปขึ้นมาจะได้เทียบเคียงเอ๊ะ หลวงตาท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นเป็นผู้ปฏิบัติตรงตามพระไตรปิฎกอย่างมากจนทรงพระไตรปิฎกไว้หมดเลยในหัวจิตหัวใจของท่านท่านสอนอะไรไว้ท่านให้หลักอะไรไว้เราจะได้เข้าใจและเราจะได้ไม่เสียเวลาไม่เดินอ้อมไม่เดินอ้อมไปอ้อมมาตรงตลอดว่างั้นเถอะเอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา
พระพร ยะถาบริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะ ตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อายุโดภว
ปะโตทิโร วันนาโตปฏิภาณโต สุขัสสะดาธเมธาวีสุขังโสอธิคัจจติ อายุกตวาบลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโต ทีฆายุยาสวาโหติ ยัตถายตุปปาชติติ
ภวตุสัพ
ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต วันนี้เด็กๆมากันเยอะ ก่อนนอนกราบพระกันบ้างหรือเปล่าเด็กๆนะ เออ ก่อนนอนกราบพระนะ <laughs> ทุกคนไป